เจ๊ไม่อยากให้ ดูคลิปการส่งงานเป็นคลิปที่น่าเบื่อนะคะ ก็จะมีเรื่องเล่ามาประกอบคลิปนะคะ ตรงกับคลิปบ้าง ไม่ตรงกับคลิปบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะ เป็นเรื่องเล่าของคนงานที่กำลังทาสีอยู่นะเขาชื่อแนนนะคะ แนนเป็นคนงานใหม่ที่เข้ามาทำได้นะประมาณ ยังไม่ถึงปีนะคะ หรือว่าใกล้ๆ1 ปีนะคะ เป็นลูกชายของคนงานเก่าแก่พ่อของแนนทำงานอยู่กับเจนะคะแล้วก็เป็นคนงานที่ซื่อสัตย์มากนะซื่อสัตย์แล้วก็พูดน้อยที่เกรงใจนะคะ แล้วก็เป็นคนงานที่ขยันมากเลยทีเดียวแต่ตอนนี้นะคะ นายน็อกเสียชีวิตไปแล้ว อันนี้ก็เป็นนายแนนนะนายแนนเป็นลูกของนายน็อกนะแล้ว นายแนนก็จะมีจุดอ่อนจุดแข็งก็คือนะคะจุดอ่อนของนายแนนก็คือนายแนนเป็นคนขี้กลัวผีมากนะถ้าเกิดว่ามีการส่งงานช่วงกลางคืนนะคะแล้วก็จะต้องค้างคืนนะคะนายแนนก็จะเสียสละค่าแรงนะที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะไม่ไปนะคะให้คนอื่นไปแทนนะแต่ว่า ถ้าเป็นการส่งงานช่วงกลางวันนะถึงไหนถึงกันนะคะก็ไปได้นะอันนี้ไปคนเดียวนะคะมีลูกนิมิตบริวารไป100 กว่าลูกนะแล้วก็ที่ทาสีอยู่เป็นลูกนิมิตกันนิดนะคะบ่อย่านนะบ่ย่านบ่กลัวเลยนะคะ เรื่องผีนะคะไม่กลัวนะถ้าไปตอนกลางวันแต่ถ้าตอนกลางคืนนั้นแนนจะขอสละสิทธิ์นะคะ ไม่ขอใช้สิทธิ์นะต่อให้ค่าแรงสูงแค่ไหนแนนก็ไม่ไปนะเนื่องจากว่าแนนกลัวผีมากนะคะกลัวผีมาก จะเห็นว่าช่วงที่ไปส่งงานแล้วก็เป็นช่วงกลางวันนะก็จะเห็นคนนี้นะคะน้องแนนนะอายุก็30นะคะ30กว่าๆนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะสำหรับโรงงานของเจนะคะ ก็จะน่ารักนะนิสัยจะน่ารักแล้วก็ทุกครั้งที่เจเรียกชื่อนะว่าแนนเขาจะสะดุ้งนะ เจก็ไม่รู้ว่าที่สะดุ้งนะเขากลัวเจหรือเปล่าเจจริงๆแล้วเจไม่ดุนะ เจไม่รู้ตัวหรือว่าดุหรือเปล่าเจไม่รู้ตัวแต่ว่าเขาจะสะดุ้งนะสะดุ้งแล้วก็แบบว่าไม่กล้าสบตาเลยนะแนนนะคะไม่กล้าสบตาเจเลยนะคะเจก็คงดุมากในสายตาลูกน้องนะก็มีบ้างนะเนื่องจากว่าทำงานกับคนหมู่มากนะบางครั้งก็จะต้องมีกฎระเบียบแล้วก็ต้องมีการแสดงนะแสดงอำนาจ <laughs> แสดงอำนาจของเจบ้างนะเพื่อที่จะประหยัดเวลาของการควบคุมงานนะเอาให้กลัวไว้ก่อนนะพอกลัวแล้วก็จะไม่ค่อยกล้าขัดคำสั่งนะงานก็จะไม่เสียหายนะเพราะว่าจากอดีตที่ผ่านมาเจ๊จะใจดีนะทำให้บางครั้งก็มีงานที่เสียหายจากความใจดีของเจ๊นะคะก็หลายแสนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะกับการทำงานของลูกน้องนะในภาพแนนก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้ากลางวันนะคะหนักแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะคะขออย่างเดียวนะอย่าใช้งานเวลากลางคืนนะคะแนนจะ สละเลยนะคะสละเรือเลยนะคะไม่เอานะค่าตัวแพงแค่ไหนก็ไม่เสี่ยงนะเนื่องจากว่า ผีนะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะแต่ทำให้เรากลัวได้นะมีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้ๆแนนจะไม่กล้าเดินทางนะไปส่งงานตอนกลางคืนเลย ถ้าไม่มีเพื่อนนะแต่ถ้ามีเพื่อนแนนก็ไปได้ค่ะ